สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการ Copy เอาไฟล์ภาพที่อยู่ใน thumb drive ของผมเนี่ย ในแฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ย เข้าไปที่ตัว UNO Q ของเรานะครับนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ โต๊ะคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยต่อแบบนี้เลยนะครับ ก็คือว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ record วิดีโออยู่เนี่ยอยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับตัว UNO Q ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์ก็แค่จ่ายไฟให้เท่านั้นเอง แต่สาเหตุที่ว่าต้องใช้ dongle เนี่ย เนื่องจากผมจะใช้แฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ dongle เพื่อถ่ายไฟล์ต่างๆ เข้าไปที่ ตัวน้องนะครับ วิธีการเนี่ยจะยากกว่าวิธีการที่ หนึ่ง ที่เรา อธิบายไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากก็ไปทำ ตามคลิปที่ หนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ อาจจะอยากรู้นะครับว่าถ้าเรา terminal เข้าไปที่ตัวน้องเนี่ย เราจะต้องใช้คำสั่งอะไรบ้างในการที่จะ Copy ไฟล์นะครับใส่ตัว UNO Q ของเรานะครับ เผื่อเอาไว้ยามฉุกเฉิน ในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะเข้าถึงตัวน้องไม่ได้เงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการของผมได้นะครับผมถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันไม่ใช่ทางหลักนะครับ โอเค อันนี้ผมอธิบายไปแล้ว format นะครับอ่าเบื้องต้นเลยนะครับอ่าตัว เอกสารเดี๋ยวผมทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่าง ทุกท่านดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ step ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เบื้องต้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสร้างแอป ที่เราจะใช้ทดลองของเราขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับตัว App Lab ก็จะมองเห็นน้องในโหมดของ Network นะครับ ก็เข้าไปครับ ก็ใส่ password ให้น้องเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเข้ามาที่ My App นะครับ แล้วก็ Create New App นะครับ แล้วก็เอาซักไอคอนหนึ่งละกันนะ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้คือโจทย์ยากเลยนะเนี่ย บังเอิญไม่มีฟิลเตอร์ตรงอีโมจิด้วยนะครับ เออเราก็ต้องมานั่งหาเอง อ่า Object Detection เหรอ ควรจะเป็นรูป กล้องปะ เออน่าจะเป็นกล้องนะ เดี๋ยวหากล้องก่อนนะครับอ่ะผมว่าใกล้เจอแล้วล่ะ กล้องเนี่ย เพราะพวกนี้เป็น gadget อยู่ตรงนี้ โอ้ยาวเลย ธงชาติละ เอ๊หรือว่าผมผ่านมาแล้วนะ นี่ อ่า เจอแล้ว นี่นะครับ แล้วก็ อ่า ผมตั้งชื่อว่า อ่า Object Detection Brick Testing แบบนี้ โอเค แล้วก็ create new เลยนะครับ อ่าเอาเท่านี้ก่อนเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการอ่าปิดตัว App Lab ไป คือตอนนี้เราแค่สร้างเฉยๆ เพื่อที่จะมารองรับไฟล์ภาพของเรานะครับ ก็ปิดไปครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราผมก็จะเอาแฟลชไดรฟ์ของผมเนี้ยเสียบเข้าไปที่ dongle ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปในส่วนของ Terminal เพื่อที่จะขอ access เข้าไปนะครับ โดยใช้ Command Line ของ Linux ในการ Copy ไฟล์ลงตัวบอร์ดนะครับอ่ะผมขยายฟอนต์นิดนึงนะครับ เผื่อคนที่ดูผ่านมือถือกับแท็บเล็ตเนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องเพ่งมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดใช้คำสั่ง ssh นะครับ แล้วตามด้วย Arduino นะครับ แล้วก็ add นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อบอร์ดนะครับ ผมเป็น UNO Q นะครับ แล้วก็ dot local แบบนี้โอเค กด enter ถามหา password นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ อ่า เข้ามาถึงหน้า root แล้วนะครับ ลอง ls ดูก็ได้นะครับ นี่หน้า root ของเราเป็นงี้หน้า root ก็คือหน้าเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ บางคนก็เรียกว่า home นะครับ หน้า home ของเรานะครับ ก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าใครอยากจะเรียกยังไงนะครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่าไอ้ที่เราสร้างเมื่อกี้มันมาแล้วจริงนะครับ อย่างที่เคยกล่าวไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าแอปทุกอย่างที่สร้างไปเนี่ยมันจะมาอยู่ในห้องนี้นะครับอ่ะเข้าไปเลยนะครับ cd นะครับ Arduino นะครับ แล้วก็แอปนะครับ กดเข้าไปแล้ว ls ดูนะครับอ่าเมื่อกี้ที่เราสร้างนี่อยู่ตรงไหนนะอ่าเดี๋ยวหาก่อน นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ ผม Copy เลย เพราะเดี๋ยวต้องได้ใช้นะครับอ่าผมเอามาพักไว้ใน Notepad ก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ผม ถ้าท่านมี Notepad นะ ท่านก็ก๊อปมาใส่ Notepad ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวใช้ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่หน้า root นะครับ จะใช้ cd จุดๆ แบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้ cd ที่เป็นตัวหนอนอย่างนี้ก็ได้ อ่า กดตัวหนอนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Mac เนี่ยง่ายหน่อย เพราะว่าปุ่มเปลี่ยนภาษามันไม่ได้อยู่ตรงปุ่มตัวหนอน เพราะฉะนั้นผมสามารถกดเรียกตัวหนอนมาได้ แต่ท่านใดที่ใช้ Windows อยู่เนี่ย บางทีก็หาตัวหนอนไม่เจอนะครับ วิธีง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือตรงด้านหน้าเนี่ยมันมีตัวหนอนอยู่ถูกปะก็ Copy มาครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ ผมใช้วิธีนี้นะ เออ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด Enter ครับ มันก็จะกระโดดไปอยู่ที่หน้า root หรือจุดเริ่มต้นของเรา ไม่ว่าเราอ่ะจะไปอยู่ใน directory ไหนก็ตามนะครับ ใช้คำสั่งนี้ทีเดียวครับ มันตู้มมาอยู่ที่หน้า root ของเราให้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเสียบตัวแฟลชไดรฟ์ให้เขาไปแล้ว เราอะต้องทำการเช็คว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ lsblk ครับ lsblk อ่าผมขออนุญาต minimize หน้าจอตรงนี้ไปก่อน ไม่น่าจะได้ใช้งานอะไรมากนักแล้วล่ะนะครับอ่าผม เพราะว่าเดี๋ยวจอเนื่องจากจอมันมีจำกัด เพราะนั้นก็อ่ะโอเค จะได้หน้าหนึ่งจะเป็นคำสั่งให้ดูนะครับ อีกหน้าหนึ่งก็ทำให้ดูเลยแบบนี้ครับอ้าวกด enter นะครับ ที่ถูกต้องจะต้องขึ้นแบบนี้ นี่เลย เอส ดี เอ หนึ่ง บางท่านอาจจะขึ้นเป็น เอส ดี บี ก็ได้ หรือเป็น เอส บี ซี ก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะขึ้นเป็นอะไรท่านต้องจำชื่อตรงนี้ให้ขึ้นใจนะครับ ทางที่ดี Copy มาไว้เลยก็ได้ครับ ถ้ากลัวลืมนะครับแต่ผมจำได้นะครับว่าเป็น เอส ดี เอ หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับอ่าเสร็จแล้วต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่าไอตัวไดรฟ์ของเราเนี่ยมี file system ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องขึ้นว่า vfat แบบนี้นะครับ วิธีการเช็คเราจะใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ sudo นะครับ แล้วก็ตามด้วย blkid นะครับ แล้วก็ตามด้วย de dev นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ว่าเป็นชื่ออะไรของผมเป็น เอส ดี เอ หนึ่ง นะครับ ก็ เอส ดี เอ หนึ่ง เป็นแบบนี้กด enter ครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง sudo เป็นครั้งแรก sudo เนี่ยย่อมาจาก super user do นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ access นะครับ ในระดับ super user นะครับ มันจะถาม password ครั้งแรกนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ให้น้องเข้าไปนะครับ ก็เป็น password ตัวเดียวกันกับที่เราใช้เข้า access ตัวของ UNO Q ของเรานั่นแหละครับ ตัวเดียวกันเลยครับ ก็กด enter ให้เขาครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะรันมา นี่ที่ถูกต้องจะต้องขึ้น type vfat แบบนี้นะครับ อันนี้คือเช็ค file system นะ โอเค ถ้าได้ตามนี้ปุ๊บเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องสร้างห้องขึ้นมาห้องหนึ่ง mouth เนี่ยแปลว่าจูบ แปลว่าปาก mouth แปลว่าปากนะครับ แต่เวลาที่ผมใช้เนี่ยผมจะนึกถึงการจูบกัน เวลาเราจูบกันเนี่ยเราก็ต้องสร้างห้องให้มิดชิดถูกปะเออคนอื่นจะมาเห็นเนี่ยมันก็ดูน่าเกลียดใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องสร้างห้องให้เขาก่อนนะครับอ่ะคำสั่งการสร้างห้องเนี่ยก็จะใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ sudo mkdir ลบ p แล้วก็ตามด้วยห้อง media U S B แบบนี้อ่ะพิมพ์เลยนะครับ sudo นะครับ mkdir นะครับ แล้วก็ลบ p นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อห้องนะครับ ผมให้ชื่อว่า media แล้วก็ U S B แล้วกันแบบนี้นะครับ กด enter ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ พอเรามีห้องแล้ว ทีนี้เราพร้อมที่จะจูบปากน้องเขาละอ่าวิธีการจูบปากน้องเขานะ ก็คือ Sudo แล้วก็ mount อ่า unt นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับคำสั่งห้องที่ชื่อว่า dev แล้วก็ sda หนึ่ง ของผม sda หนึ่ง ของท่านเป็น s อะไรนะครับ ก็พิมพ์ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยห้องที่เราทำการสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ U S B แบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรากับน้องจูบปากกันเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะถ่ายไฟล์ไปถึงกันละอ่าต่อไปนะครับคำสั่งอ่ะดูก่อนว่าจูบแล้วจริงนะครับอ่าใช้คำสั่ง df ลบ h นะครับ ดูซิว่าจูบจริงหรือเปล่านะครับ df นะครับ แล้วก็ลบ h นะครับ enter เลยนะครับอ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ dev sda หนึ่งเนี่ยแสดงว่าจูบกันเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายไฟล์จากเราอ่ะจากอ่า U S B ไปที่ตัวน้องละอ่าโอเค ต่อไปครับวิธีการคัดลอกไฟล์นะครับ ก็คือว่าเราจะใช้คำสั่ง sudo copy ครับ เดี๋ยวผมจะ copy ไฟล์เดียวก่อนนะครับ วิธีการก็ใช้คำสั่ง sudo นะครับ แล้วก็ตามด้วย cp ที่ย่อมาจาก copy นะครับ บอกต้นทางของเขา ต้นทางของเขาเนี่ยอยู่ที่ media ถูกไหมครับ แล้วก็ U S B แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ครับ ไฟล์แรกที่เราจะ copy เนี่ยชื่อว่า man dot jpg นะครับ ก็ man dot jpg แบบนี้ แล้วบอกปลายทางให้เขาครับ ปลายทางของผมเนี่ยจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่า เอ้ย ให้ copy ชื่อไฟล์ตัวนั้นไว้ก่อนนะครับ ก็คือในสไลด์ของผมเนี่ยผมพิมพ์ไว้ให้ท่าน สาม ห้องละ ตัวนี้ก๊อปมาได้เลย อ่ะผมก๊อปมาก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ว ไอชื่อแอปของท่านเนี่ยชื่ออะไร เมื่อกี้ Copy เก็บไว้แล้วใช่ไหมครับ ผม Copy ตัวนี้มาเลยครับ อ่าอันเนี้ยชัวร์กว่าครับ แล้วก็กด Ctrl V ครับ โทษนะครับ กดลูกศรชี้ขวาหนึ่งทีเพื่อให้มันเลิกไฮไลท์นะครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ นี่ครับ แล้วกดลูกศรชี้ขวาอีกหนึ่งทีก็ได้ครับ ให้มันเลิกไฮไลท์เป็นแบบนี้ กด Enter ครับ อ่า Copy ไปละ ทีนี้เราอยากรู้ว่า เฮ้ย มันไปแล้วจริงหรือเปล่า เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ sudo นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อห้องที่เรา Copy ไปเมื่อกี้นี้ครับ อ่ะ ผม Copy ตัวนี้มาไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะเดี๋ยวต้องใช้นะครับ อ่า Copy นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้คำสั่งนะครับ sudo ls นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อห้องตรงนี้แหละ ที่เราเพิ่ง Copy มาเมื่อกี้แหละนะครับ ก็กด Ctrl V ไปครับ นี่ครับ กดขวาหนึ่งทีเพื่อให้มันเลิกไฮไลท์แล้วกด Enter นี่ มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผม ที่เหลือนะครับ ผมจะ Copy ไฟล์ทุกตัวเลยนะครับ ที่นามสกุล .jpg นะครับ ที่อยู่ที่แฟลชไดรฟ์ของผมมาที่ห้องนี้นะครับ เพราะนั้นผมก็จะใช้คำสั่ง Copy เหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านใดเพิ่งเล่น Linux นะครับ ถ้าเราอยากจะเรียกคำสั่งเดิมขึ้นมาเนี่ย ให้กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันจะเรียกคำสั่งเดิมขึ้นมาให้เราที่เราเคยพิมพ์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ย ชี้ขึ้นก็คือเรียกอ่าล่าสุดชี้ลงก็คือ อ่าที่พิมพ์หลังสุดนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ เลือกได้นะครับว่าจะเอาคำสั่งไหนครับเอาผมเอานี่คำสั่ง copy อันเดิมเลยครับ ผมกดลูกศรนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เพื่อเลื่อนเคอร์เซอร์ ไปยังไฟล์ man dot jpg นะครับ เพื่อเปลี่ยน ให้เป็น star แบบนี้ เพื่อบอกมันว่าเอาทุกไฟล์เลยที่นามสกุล .jpeg นะครับ ไปไว้ที่ห้องแอปของผมนะครับ กด enter ครับ อ่าลอง ls ดูอีกรอบนะครับ ผมเรียกคำสั่งเดิมขึ้นมาครับ นี่ sudo ls home ไปยังที่ห้องแอปของเรานะครับ เห็นไหมครับ มาเพียบเลยครับ ทั้ง car ทั้ง cat ทั้ง dog ทั้ง pick up ทั้ง woman นะครับ ทั้ง หมดแล้วนี่มีประมาณ หก ไฟล์นะครับ แต่มีอีกไฟล์อีกสองนามสกุลอีกหนึ่งนามสกุลโทษทีนะครับ เรายังไม่ได้ Copy มานั่นก็คือไฟล์นามสกุล .png ซึ่งเดี๋ยวเราใช้ด้วยนะครับ ก็เรียกคำสั่ง Copy ของเดิมขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์นะครับ กดปุ่มซ้ายนะครับ ไปเปลี่ยน .jpg ให้เป็น png นะครับ png แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter อ่ะลอง ls ดูอีกรอบหนึ่ง นี่มาแล้วนะครับ .png ทั้งสองไฟล์นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เรายังถอดชักปลั๊กตัว ยู เอส บี ไม่ได้นะครับ คือต้องไปมาลาไหว้นะครับ เวลาที่เราจะเอา ยู เอส บี ออกจากตัว dongle ของเรานะครับ เราจะต้องทำการ unmount ก่อนนะครับ ไม่งั้นนะครับนี่นะครับผมเขียนไปแล้วก่อนถอดแฟลชไดรฟ์ต้อง unmount ก่อนเสมอนะครับ ไม่ควรถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลยนะครับ เพราะ Linux มันจะมีระบบหน่วงเวลาในการเขียนข้อมูลนะครับ เพราะนั้นไฟล์บางไฟล์อาจจะเสียหายได้นะครับ เพราะนั้นเราจะใช้คำสั่ง unmount แบบนี้นะครับอ่า พิมพ์ตามเลยก็ได้ครับ sudo นะครับ แล้วก็ umount อ่านี่ไปมาลาไหว้นะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยนะครับ media นะครับ แล้วก็ slash usb usb แบบนี้ อ่า ลองดูซิว่าพิมพ์ถูกไหมอ่า ถูกแล้วนะครับ กด enter เลยนะครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะชัก ยู เอส บี ออกจากตัว dongle ได้แล้วนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ลองมาเช็คดูว่ามันไปจริงหรือเปล่านะครับอ้าวผมก็ขออนุญาต logout ก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า exit ตรงนี้นะครับอ่าออกจากการอ่า terminal นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตปิดไปก่อน มันจะได้ดูโล่งๆนะครับ เข้าไปที่ตัว Arduino App Lab ของเรา เข้าไปที่ Network แล้วก็ใส่ password ให้เขา กด Enter เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ My App นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปที่เราจะนี่เลยนะครับ ตัวที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาอ่าที่ถูกต้องไฟล์ของพวกเราจะต้องอยู่ในนี้ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วสำหรับการเตรียมเพาะเตรียมพร้อมที่จะใช้งานตัว Object ตัว Object Detection นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับถ้ามันยากไม่เป็นไรก็ใช้วิธีที่หนึ่งนะครับ แต่วิธีที่สองก็ฟังเผื่อเอาไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ